สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะครับ วันนี้เราพบกันในหัวข้อเรื่อง อิทธิพลของอารยธรรมตะวันตก อารยธรรมตะวันตกคืออะไร ก่อนอื่นนะครับ เราต้องจำแนกออกเป็นสองคำ คำว่าอารยธรรมก็คือความเจริญด้านต่างๆ ส่วนตะวันตกนี่มาจากคำว่าชาติตะวันตก ซึ่งหมายถึงทวีปยุโรปนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อมารวมกันก็จะหมายถึงความเจริญในด้านต่างๆ ที่ทวีปยุโรปได้สร้างขึ้นและเผยแพร่ไปทั่วโลกครับ ต่อไปเรามาดูสาเหตุที่ทำให้อารยธรรมตะวันตกนั้นแพร่หลายนะครับ 1. เกิดการขยายตัวของลัทธิอาณานิคม 2. ความก้าวหน้าของสังคมยุคโลกาภิวัตน์นะครับมาดูข้อ 1 ก่อนนะครับ การขยายตัวของลัทธิอาณานิคม ลัทธิอาณานิคมคืออะไร ก็คือการที่ชาติตะวันตกนะครับเข้าไปยึดครองดินแดนต่างๆ เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือภาพของการเข้าไปล่าอาณานิคมนะครับในดินแดนต่างๆ ดูจากธงก็จะเป็นสหราชอาณาจักรนะครับ แล้วยุโรปเนี่ยเขาขยายอาณานิคมไปเพื่ออะไรนะครับคำตอบก็คือ 1. เพราะมีการขยายตัวทางการค้า แล้วก็การปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปนะครับทำให้แต่ละประเทศในยุโรปเนี่ยมีผลผลิตมากนะครับ แล้วก็เลยต้องหาสถานที่เพื่อระบายสินค้านะครับ แล้วก็หาแหล่งวัตถุดิบเพิ่มนะครับ ข้อ2นะครับ เพราะว่ามีการแข่งขันทางการเมืองนะครับ แล้วก็ลัทธิชาตินิยมในยุโรปนะครับ ส่งผลให้เนื่องจากการยึดครองดินแดนต่างๆ เป็นเมืองขึ้นได้แล้วเนี่ย ก็แสดงว่าประเทศของตนนั้นมีอำนาจนะครับ ข้อ 3 เพราะว่าต้องการเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะครับในการที่ชาติตะวันตกเข้าไปล่าอาณานิคมเนี่ยก็มักจะเผยแพร่ศาสนาคริสต์ไปด้วยทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาที่สำคัญของโลกนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับศาสนาคริสต์ก็มีผู้นับถือมากที่สุดในโลก แล้วผลที่เกิดจากการขยายอาณานิคมนะครับ มันทำให้เกิดอะไรบ้าง ข้อหนึ่งเลยก็คือชาวยุโรปเนี่ยนำความเจริญเข้าไปในดินแดนต่างๆนะครับทำให้ชาวพื้นเมืองเนี่ยได้รับการพัฒนาด้านต่างๆ เช่น ภาษา ศาสนา อาชีพ ความเป็นอยู่ แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ข้อ2นะครับความก้าวหน้าของสังคมยุคโลกาภิวัตน์ สังคมยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยมีลักษณะก็คือเป็นสังคมที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีที่มีความทันสมัย แล้วความก้าวหน้าของสังคมยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรบ้าง นะครับ ข้อดีก็คือทำให้มนุษย์ในดินแดนต่างๆนะครับสามารถติดต่อสื่อสารกันได้รวดเร็วแล้วก็กว้างขวางนะครับส่งผลให้อารยธรรมตะวันตกเนี่ยขยายไปอย่างกว้างขวาง เราจะมาดูเป็นทีละด้านนะครับด้านแรกด้านการเมือง นะครับอิทธิพลด้านการเมืองเนี่ย เนื่องจากว่าการปกครองของตะวันตกเนี่ย เป็นในรูปแบบของประชาธิปไตยเป็นส่วนใหญ่นะครับที่มี การเลือกตั้งอันนี้จะเป็นภาพของประชาธิปไตยในยุคกรีกโบราณนะครับซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดของประชาธิปไตยโดยการเน้นเสียงข้างมากนะครับจะตัดสินใจเรื่องอะไรก็จะนำผู้ที่มีอิทธิพลเป็นหัวหน้าต่างๆเนี่ยมายกมือโหวตกันนะครับ ประชาธิปไตยในยุโรปนะครับก็จะมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศนะครับกฎหมายใดที่ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะถือว่าเป็นโมฆะนะครับโดยจะมีผู้แทนราษฎรนะครับในการทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายนิติบัญญัติก็คือฝ่ายที่ทำหน้าที่ออกกฎหมายนะครับตากฎหมายต่างๆเพื่อทำให้สังคมนั้นสงบสุขนะครับสรุปนะครับอิทธิพลตะวันตกด้านการเมืองเนี่ยก็คือช่วยให้ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับสามารถจัดการปกครองแบบมีกติกา ที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าการเมืองมั่นคงเนี่ยก็จะทำให้การพัฒนาประเทศด้านอื่นๆเนี่ยเจริญก้าวหน้าตามนะครับ จะไม่เกิดสงครามกลางเมือง นะครับ ประชาชนก็จะมีความสุขนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูด้านเศรษฐกิจนะครับอิทธิพล ด้านเศรษฐกิจนะครับมีการนำรูปแบบเศรษฐกิจที่เอื้อประโยชน์ต่อพ่อค้าตะวันตกนะครับมาบังคับใช้ในดินแดนอาณานิคมนะครับ เช่นการยกเลิกระบบผูกขาดสินค้า มีการจัดเก็บภาษี กับคนท้องถิ่นนะครับตรงนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นในสมัยรัชกาลที่4นะครับบ้านเราเนี่ยจะค้าขายผ่านระบบพระคลังสินค้าคือค้าขายผ่านรัฐในการค้าขายกับต่างชาตินะครับ คือรัฐเนี่ยก็จะมีข้อมูลอยู่ในมือนะครับว่าชาติต่างๆที่เข้ามาติดต่อค้าขายเนี่ยต้องการสินค้าอะไรเป็นพิเศษครับรัฐเนี่ยก็จะไป หาสินค้านั้นมานะครับโดยจะรับซื้อจากประชาชนนะครับแล้วก็เป็น เหมือนเป็นข้อค้าคนกลางนะครับในการค้าขายกับชาติต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งระบบนี้เนี่ย ชาติตะวันตกนะครับที่เข้ามาหาวัตถุดิบเนี่ยก็ไม่ค่อยจะพอใจนะครับเพราะว่า ต้องซื้อสินค้าในราคาที่แพง นะครับแพงขึ้นนะครับก็เลยคิดระบบที่เรียกว่าการค้าขายเสรีนะครับคืออยากให้ ใครสามารถค้าขายกับใครก็ได้นะครับอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้ พ่อค้าจากตะวันตกนะครับสามารถซื้อขายกับประชาชนได้เลยนะครับ สินค้าต่างๆก็จะถูกลง สรุปนะครับพ่อค้าชาวตะวันตกเนี่ยไม่ชอบระบบการค้าแบบผูกขาดนะครับก็เลยคิดค้นระบบการค้าแบบ เสรีขึ้นมานะครับส่งผลให้การค้า ในประเทศต่างๆเนี่ยขยายตัวเพราะว่ารายได้กระจายถึง ชาวบ้าน นะครับแต่ว่า ก็มีข้อเสียคือรัฐบาลประเทศต่างๆเนี่ยก็มีรายได้น้อยลงนะครับ รายได้ส่วนใหญ่ก็จะตกอยู่กับ นายทุน ชาวต่างชาติกับนายทุนในประเทศนะครับ ภาพนี้นะครับก็จะเป็นรูปของสนธิสัญญา เบลลิงนะครับที่ทำในสมัยรัชกาลที่4นะครับซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการยกเลิก ระบบการค้าแบบผูกขาดนะครับ สรุปอิทธิพลตะวันตกด้านเศรษฐกิจนะครับผลดีก็คือเศรษฐกิจของประเทศอาณานิคมเนี่ยดีขึ้นนะครับส่วนข้อเสียนะครับก็คือสิ้นเปลืองทรัพยากรนะครับแล้วก็ รัฐบาลของประเทศอาณานิคมเนี่ย รายได้ลดลงนะครับ ต่อไปมาดูด้านสังคมครับ ประกอบด้วยด้านศาสนาภาษาการศึกษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ด้านศาสนานะครับ ชาติตะวันตกที่เข้าไปล่า เมืองขึ้นนะครับตามดินแดนต่างๆเนี่ยก็มักจะส่งมิชชันนารีนะครับเข้าไปเผยแพร่ศาสนาด้วยซึ่งก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยศาสนาคริสต์เนี่ยมีผู้นับถือมากที่สุดในโลกนะครับ ด้านภาษานะครับยกตัวอย่างชาติมหาอำนาจเช่นอังกฤษนะครับในอดีตเนี่ยก็เคยได้รับสมญานามว่าเป็นดินแดนที่ พระอาทิตย์ไม่ตกดินนะครับนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยมีอาณานิคมอยู่รอบโลกเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ส่งผลให้ปัจจุบันเนี่ยภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาที่เป็นภาษาสากลของโลก ด้านการศึกษานะครับก็ได้นำการศึกษาแบบตะวันตกนะครับก็คือการเรียนอนุบาลจนถึงอุดมศึกษานะครับก็เป็นที่ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับตัวอย่างเช่นในประเทศไทยเองนะครับในสมัยรัชกาลที่5นี่ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญก็ ส่ง ข้าราชการนะครับแล้วก็บุตรหลานต่างๆเนี่ยไปศึกษายังต่างประเทศนะครับเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ค่านิยมตะวันตกนะครับ สรุปอิทธิพลตะวันตกด้านสังคมนะครับ ผลดีก็คือนำวัฒนธรรมไปพัฒนาประเทศของตนเองให้ดีขึ้น ผลเสียก็คือเกิดค่านิยมผิดๆนะครับ บางอย่างนะครับที่ไม่สอดคล้องกับสังคมของตนเอง ตัวอย่างเช่น รับปริญญานะครับ จะเห็นว่าเราเนี่ยจะสวมชุดครุยนะครับ เป็นชุด คลุมยาวนะครับ หนาๆ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่เหมาะกับประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อน นะครับ ซึ่งมันต่างจาก ยุโรปนะครับที่เป็นเมืองหนาวนะครับ เขาเลยต้องใส่ชุดครุยยาวๆนะครับ ซึ่งเนี่ยครับบางอันเนี่ยเราก็ไม่ควรนำมาใช้นะครับ ซึ่งอันนี้นี่ครูไม่ค่อยเห็นด้วยเลยนะครับสำหรับการสวมชุดครุยในประเทศไทย สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะมีปริศนานะครับ 3 ข้อให้นักเรียนทำลงสมุดนะครับ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ สวัสดีครับ